เจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันสำคัญเป็นวันมหามงคลยิ่ง วันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่สิบสองสิงหาคม ตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันคล้ายวัน เฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สมเด็จ พระพันปีหลวง ซึ่งเป็นวันสำคัญ ยิ่งวันหนึ่งของประเทศเรา เป็นวัน ชาติและเป็นวันแม่เนาะ ของชาติ ซึ่ง เราก็ควรที่จะ น้อมเอาความสำคัญวันมงคลนี้ ได้ระลึกถึงบุญคุณของ มารดาของเรา แม่นั้นเป็นเพศที่ จะต้องเคารพ บูชาอย่างยิ่ง แม่นั้นเป็นผู้ที่ ให้ความรัก ให้ความ เมตตาอย่างยิ่งกับลูก เรานั้น เป็นเลือดเนื้อ ของแม่เรานะ ท่านอยู่ดีๆก็ต้องมาอุ้มท้องดูแลเราเป็นเวลาเก้าเดือน ในเวลานั้นนะลูกมีแต่ความทุกข์ จะเดินเหินจะกินนอนอะไรก็ต้องระวังเป็นห่วงลูก ในครรภ์ แล้วก็ ความผูกพันที่ท่านมีกับเราเนี่ย ยิ่งใหญ่นัก ถึงวันที่ให้กำเนิดก็ยิ่ง เป็นวันที่หนักหนาสำหรับ เพศแม่เป็นอย่างยิ่ง เป็นอาการที่เสี่ยง กับความ เป็นความตายนะ ทุกข์ยากอย่างที่สุด อาตมาภาพเอง นับถือ เพศแม่เป็นอย่างยิ่ง ระลึก กำหนดถึงอยู่เสมอ ในการทำบุญทำทาน หรือทำดีสิ่งใดก็ตามถ้าเกิดบุญเกิดกุศล ก็จะระลึกถึงแม่ เพราะแม่นั้น เป็นสิ่งที่ ต้องเคารพบูชาเป็นอย่างยิ่ง อย่าให้ การสั่งสอนผิดๆซึ่งเกิดขึ้นในขณะนี้ปัจจุบันเนี่ย มาเบี่ยงเบนเอาความจริงอันนี้ไปจากใจของ ลูกๆเป็นอันขาดนะ ให้ระวัง เพราะว่า ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะลูกในที่สุดแล้ว แม่นี้จะไม่เคยขาดจากเราเลยไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่เราก็ยังเป็น ลูกท่านอยู่เสมอ นี่แหละ ความรักที่ท่านมีกับเรา แต่เดี๋ยวนี้นั่น เป็นที่น่าเสียใจมาก เป็นที่น่าสลดใจเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งได้ยิน ได้ฟังมาว่า มีคนสั่งสอน ให้เราเข้าใจผิดไป ว่าการกำเนิด ของบุคคล นั้น ไม่ได้เป็นความตั้งใจ ไม่ได้เป็นความต้องการของบุคคลนั้นๆ เป็นการเกิดขึ้นมาโดย โดยที่ไม่ได้มีการแพลนหรือมีการเตรียม แต่จริงๆไม่ใช่นะลูก การเกิดของมนุษย์นั้น ในทางพระพุทธศาสตร์แล้วนั้นเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างบุพเพสันนิวาสา ถ้าเราไม่เนื่องกันกับมารดาบิดาแล้วเราก็จะไม่ได้มา เกิดในครรภ์ของมารดาของเรา เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ย ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่มีอยู่ ในจิตของแม่ก็คือความรักความเมตตาความหวงแหน ความเป็นห่วงเป็นใยที่มีกับลูก มีตั้งแต่วันที่ถือ จุติ ในครรภ์ จนกระทั่งวัน ให้กำเนิด คือคลอดออกมา จนกระทั่งวันที่ท่านสิ้นหรือว่าลูก ได้หมดชีวิตลง ความรักจึงจะสะบั้นลงได้ หรือว่าก็ยังมีความห่วงใยตามกันมาอีก ในระหว่างที่ ท่านมีเราแล้วเนี่ยความเป็นห่วงเป็นใยก็ยังมีติดตามอยู่ตลอดเวลา ท่านจะ ตื่นก่อนเราแล้วก็นอนทีหลัง จะทุกข์ทรมานอย่างไรก็ยอม จะต้องให้ลูกเป็นสุขก่อน กินก็เหมือนกันจะต้องให้ลูกกินก่อน กินแล้วนอนจนหลับแม่ถึงจะพักผ่อนถึงจะหลับได้ ตื่นแม่ก็จะตื่นก่อน ดูแลกันมาตลอด ปกป้องรักษาทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมคนปัจจุบันในบางส่วนบางพวก จึงเห็น ผิดเป็นชอบ บอกว่าอืม เราเนี่ยเกิดมาโดยที่พ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้น พ่อแม่จึงมีหน้าที่จะต้องดูแลเรา อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่หรอกมันผิด มันผิดมากๆเลย เราก็ไม่ได้อยากจะพูดไปในเรื่องของการเมืองแต่ว่ามีประเทศบางประเทศเนี่ย มันต้องการทำลาย ประเพณีนิยมหรือว่าความเชื่อ อันดี ของเรา ความกตัญญูที่เรามี ต่อ มารดาบิดาแม้กระทั่งผู้มีพระคุณ เช่นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ คือ สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เนี่ยนะเวลาที่ท่านยังทรงงานอยู่เนี่ย ท่านก็ให้ความรักเราเหมือนกับแม่ มีกับลูก แต่ดูแลในส่วนรวมในส่วนกว้าง เป็นแม่ของของชาตินะลูก ไปหาเอาไปเปิดดูใน Google ก็ได้ว่าความดีของท่านท่านสร้างอะไรไว้บ้าง มีคุณานับประการ นับประการไม่ถ้วนทีเดียว คู่ไปกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เรามี เรามี มีบุญมากๆที่ได้อยู่ในประเทศนี้แล้วเกิดในรัชกาลที่เก้าหรือที่สิบเนี่ยนะ ขอให้คิดให้ดี ขอให้ ค้นคว้าหาความจริง อย่าได้เชื่อสิ่งที่เขาเอามาหลอกมารวงเรานะลูกนะ ประเทศเรามีสิ่งที่ดีงามมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความกตัญญูรู้คุณ ที่เราจะต้องมีต่อแม่ต่อบิดามารดานี่แหละ ก็ขอให้ มีสติ ในการรับฟัง ขอให้ใช้วิจารณญาณที่ ถูกที่ควร จะได้เห็นแก่ สินอามิตรสินจ้างที่เขามาจ้างให้เรา ฟังผิด คิดผิด ทำผิด ขอให้ระลึกถึง แต่ความดีงามของ ขนบธรรมเนียมประเพณีของเรา เรามีสิ่งที่ดีงามมากๆเราอยู่ในประเทศที่ดี เราอยู่ในสุวรรณภูมิ เรามีพระศาสนาที่ สามารถพิสูจน์ความจริงได้ตลอดเวลา ทุกอย่างที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสสอนเรานี่พิสูจน์ได้หมด เป็นวิทยาศาสตร์ได้หมด ขนบธรรมเนียมที่เรามีอยู่ในเรื่องของกตัญญูกตเวที ก็มีอยู่จริง แล้วได้ผล สิ่ง ต่างๆเหล่านี้ที่เรามีอยู่ในประเทศเหล่านี้ละลูกเราจะต้องรักษา หวงแหน แล้วก็ทำให้ผู้อื่นเห็น พยายามชักชวนผู้อื่นที่เข้าใจผิด ให้หันกลับมาหาความเป็นจริง ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ มันน่าเป็นห่วงมากๆเขาเอามา หลอกมาลวงพวกเด็กๆของเราลูก อยากให้แก้ไขกันเนาะ อยากให้ฮักให้แพงให้ ให้รักแม่รักพ่อ ให้มีความ ตั้งใจที่ถูกต้อง ให้ ระลึกถึงคำสั่งสอนอันดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ค้นคว้าหา ให้เข้ามาใกล้พระพุทธศาสนา ให้เข้ามาใกล้ธรรม ให้มากยิ่งขึ้น ถ้าใครที่อยู่ ในศีลในธรรมแล้วก็ขอให้ช่วยกัน บอกชักชวนเผยแผ่เอา ธรรมนั้นต่อไป เพื่อจะได้เกิดความสงบร่มเย็น ในประเทศเรา ก็ด้วยเวลาอันจำกัด วันนี้ก็เป็นวันดี เป็นวันมหามงคล อาตมาภาพก็ขอ อำนวยพร ขอคุณพระศรีรัตนตรัย อันศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาลให้ลูกๆหลานๆทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุยืน มีวรรณะที่งดงาม มีสุขภาพที่แข็งแรง ที่เจ็บที่ไข้ให้หายให้มลายไป ปรารถนาสิ่งใดที่อยู่ในศีลในธรรมขอให้ลูกได้ประสบความสำเร็จ ขอให้โชคดีมีชัยให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเจริญพร
สาธุ